บอกว่าให้พยายามกำหนดเรื่องของพระโสดาบันไว้ก่อนอย่าทิ้งนะ ไม่งั้นเอาทุนไว้ก่อนเมื่อการปฏิบัติตอนนั้นดีไม่ดีไม่ได้เลยใช่ไหม จะชวดไป เมื่อวันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็มักจะคุยกันว่ามาเจริญสมาธิ คำว่าสมาธิคือความตั้งใจ การตั้งใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรก มักจะบอกว่าต้องการตั้งใจจะไปนิพพาน ซึ่งก่อนที่จะไปนิพพานก็ต้องก้าวขึ้นบันไดส่วนต้นก่อน บันไดขั้นแรกของพระนิพพานก็คือพระโสดาบันและสกิทาคามี การทำสมาธิโดยการตั้งใจก็ต้องตั้งใจไว้สามอย่าง คือหนึ่งมีความตั้งใจคิดว่าเราไม่ลืมข้อที่หนึ่งคือความตาย ให้คิดไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง เมื่อความตายเป็นของเที่ยงคนและสัตว์ทั้งหมดต้องตายแน่ และว่าความตายจะถึงเราเมื่อไรเนี่ยเราทราบ ในเมื่อเราไม่ทราบก็ต้องไม่ประมาทในชีวิต ยึดที่พึ่งไว้ก่อนเพื่อกันอบายภูมิ นั่นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ จะยอมรับนับถือพระไตรสรณาคมที่เรียกว่าตัดวิจิกิจฉาไม่สงสัยในความดีของพระเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และข้อที่สามศีลปตปรามาส คือมีการเคร่งครัดในการรักษาศีล แต่ว่าท่านแนะนำว่าถ้าลำพังศีลห้านี่ไม่พอ ต้องเป็นกำหนด10เพราะว่าพระโสดาบันขึ้นไปอย่างหนึ่งเขาไม่กล่าวคำหยาบ ไม่พูดปดด้วยไม่กล่าวความหยาบไปที่สะเทือนใจบุคคลเกินไป ไม่ใช้วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นพระโสดาบันขึ้นไปนะ ถ้ารักษาแค่ศีลห้าเราก็รักษาแค่ไม่โกหก คือสามอย่างมันยังมีมันใช้ไม่ได้ ท่านศีลปตปรามาสของบรรดาท่านพุทธบริษัทยามทรงศีลสิกขา พยายามทรงกำหนดสิทธิ์ให้ครบถ้วน รวมความว่าเรานึกไว้และตั้งใจไว้วันหนึ่งเราจะไม่ลืมความตาย ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดคราวนี้เนี่ยมันต้องตาย แล้วก็ประการที่สอง ก่อนจะตายแล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้แน่นอน ทั้งนี้ก็เพราะว่า ทั้งสามพระ ท่านเป็นที่พึ่งได้ นั่นคือว่าถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งด้วยกำลังใจเราจะไม่ลงอบายภูมิ รายการที่สามตั้งใจทรงกำหนดสิบนี่เป็นกำแพงกั้นอบายภูมิ การที่เราคิดว่าเราจะมีสมาธิคือตั้งใจจะทรงอารมณ์อย่างนี้ ใหม่ๆนะญาติโยมทุกคนมันต้องลืมมันต้องเผลอ ลืมบ้างเผลอบ้างมันนึกมาได้ก็ตั้งใจใหม่อย่างนี้ไม่ช้าก็เกิดอารมณ์ชิน ที่จะเรียกว่าฌาน เป็นฌานขั้นแรกคือนึกถึงความตายตื่นเช้ามาก็นึกถึงความตายเป็นอันดับแรกท่านเรียกว่าเป็นฌานในมรณานุสติกรรมฐาน แต่ขั้นที่สองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ อย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในอนุสติทั้งสามคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ถ้าต่อไปก็ทรงกำหนดสิบครบถ้วนนึกถึงกำหนดสิบอย่างนี้ถือเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐาน ค่อยๆทำค่อยๆคิด คิดตั้งใจว่าวันนี้เราจะไม่ยอมละเมิดสิกขาบท10 ประการ แต่ใหม่ๆมันเผลอก็ละเมิดบ้างเป็นของธรรมดาดีก็ไม่ยับยั้ง ต่อไปต่อมาเมื่อละเมิดเรานึกว่าได้ก็คิดว่าต่อไปเราจะไม่ละเมิดอย่างนี้ไม่ช้าก็เกิดอารมณ์ชิน ถ้าเกิดอารมณ์ชินหนึ่งไม่ลืมความตาย สองเคารพพระไตรสรณาคมจริงสามมีกำหนดสิบจริง ทางสามนี้ถ้าทรงตัวท่านเรียกว่าเป็นองค์ของพระโสดาบันและสกิทาคามี เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีหวังนิพพานแน่นอนก้าวเข้าเขตพระนิพพานแล้ว เพราะว่าพระโสดาบันแปลว่าเข้าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน นี่ขอทุกคนขึ้นต้นอย่างนี้ไว้ก่อนนะอย่างนี้อย่าลืม ถ้าต่อไปที่จะพูดเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร หนักใจไหม เขาบอกมหาสติปัฏฐานสูตรทำตาป้อ ข้างหน้าเลยนะ เพราะอะไรไหม คิดว่าหนักไม่หนักหรอกไม่เยอะ มหาสติปัฏฐานสูตรที่พระเจ้าตรัสไว้สี่บับ สี่หมวดนะไม่ใช่บับแต่บับเป็นบับเล็กๆหมวดหนึ่งกายานุปัสสนา นึกถึงกาย เวทนานุปัสสนานึกถึงเวทนาคือความเสวยอารมณ์ จิตตานุปัสสนานึกถึงจิต ธรรมานุปัสสนานึกถึงธรรมท่านี้จบแล้ว ใช่ไหม ตอนนี้สำหรับกายานุปัสสนาก็ทรงตรัสไปหลายบับ จะพูดกันทีเดียวทุกบับก็ไม่ถูก เพราะว่าแต่คืนพูดคนพูดก็พูดไม่ไหวเพราะจำไม่ได้หมด ไง ว่าก็ไม่ใช่วิสัยของนักสอน เพราะว่าพระพุทธเจ้าเองท่านสอนที่ละบับ ท่านไม่สอนที่หมดทั้งสี่หมวดนะหมดมีทั้งหลายบับท่านสอนที่ละบับ วันนี้ก็ขอว่าบับต้นคืออนาปา อานาปานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเขาว่าอย่างนั้นนะ คำว่าอานาปานี่แปลว่าลมหายใจเข้าออก อย่าลืมนะองค์คำว่าโสดาบันอย่าลืม ตอนนี้ไม่ใช่เป็นโสดาบันแล้วเพราะว่า มหาสติปัฏฐานสูตรนี้ทุกบับพระพุทธเจ้าทรงตรัส กับบรรดาพระที่แฟนกุรุ แต่ว่าเธอทั้งหลายถ้าปฏิบัติแบบนี้ให้หวังผลสองอย่าง เป็นหนึ่งอนาคามีสองอรหันต์ ไม่ใช่ต่ำเลย สูงมาก แต่ฟังแล้วสูงมากก็น่ากลัวฟังต่อไปจะไม่น่ากลัวเห็นไหมไม่ต้องทำตาป้อหรอก ไอ้ตาป้อไม่ใช่สู้ต้องตั้งท่าจะหนี แต่อานาปานบับ บับก็แปลว่าตอนก็ได้นะ อานาปาแปลว่าลมหายใจเข้าออก ท่านแนะนำว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีสติเป็นเครื่องรู้เอาสติเข้าไปรับรู้นะ สติคือความรับเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้อยู่ หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่แค่นี้ จบแล้ว เห็นไหม ท่านบอกว่าเหมือนกับนายช่างกลึง เวลาจะกลึงของทำให้กลมต้องดึงเชือกยาวหรือดึงเชือกสั้นก็รู้อยู่ข้อนี้เช่นใด ในลมหายใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันอันดับแรก ลมหายใจนี่มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นกรรมฐานระงับการสังขารระงับทุกขเวทนา ว่าตามภาษาบาลีฟังยาก ระงับทุกขเวทนาคือทุกขเวทนาที่มีทางกายเนี่ย ถ้าเราจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าออกมันจะบรรเทามาก แต่เวลานั้นที่กำลังใจเข้าถึงอุปจารสมาธิ เพียงเท่านี้ทุกขเวทนาทางร่างกายรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีเลยใช่ไหมมันมีแต่จิตไม่รับทราบ มาว่ากันถึงมหาสติปัฏฐานสูตรของท่าน อันดับแรกจะบอกให้จิตเข้าไปรับรู้ลมหายใจเข้าออกสติสติคือการนึกไว้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้า แล้วเรานึกไว้ว่าเวลานี้เราหายใจออกยากไหม ไม่ยากนะเมื่อกี้ทำตาปรือทำตาป้อนตาปรือนึกว่ายาก แล้วต่อไปก็จิตขั้นแรกๆทีเดียวมันจิตยังหยาบนะเอาแค่รู้เข้ารู้ออกก่อน ให้ใจเข้าก็รู้ให้ใจออกก็รู้ ถ้าจะถามว่ารู้กี่นาทีต่อวัน ถ้าตามระเบียบปฏิบัติก็ถือว่ายังตื่นอยู่เมื่อไรรู้ตลอดเวลาไหวไหม นี่ถ้าวันเดียวไหวก็เก่งกว่าพระอรหันต์ใช่ไหม คือวันจริงๆแล้วลองฝึกใช้เวลาสั้นๆเอาเวลาน้อยๆจะตั้งเวลามาก ถ้านับนาทีอันดับแรกควรจะไม่เกิน2 นาทีก่อน ให้ถือว่าเวลา2 นาทีนี้เราจะไม่ยอมปล่อยอารมณ์ให้ลอยไปตามเรื่องของมัน เราจะอารมณ์เข้าไปจับลมหายใจเขาออกยอมรับทราบหายใจเข้าเราจะรู้หายใจเข้า หายใจออกเราจะรู้หายใจออก แต่ญาติโยมพุทธบริษัทจะคิดว่าเวลา2 นาทีนั้นมันเร็วเกินไปนะ บางขณะที่จิตมีอารมณ์ฟุ้งซ่านจริงๆนาทีหนึ่งก็คุมไม่อยู่ แต่บางครั้งที่อารมณ์มันทรงตัวดีมีอารมณ์ละเอียด เราว่าไปถึง10 นาทีมันยังไม่ไปไหนมันไม่แน่นอนนะ ใช้เวลาตั้งอารมณ์ใหม่ๆเอาแค่เบาๆใช้น้อยๆที่ว่าในช่วง2 นาทีนี้เราจะไม่ยอมแพ้อารมณ์ เราจะสติคือความรู้สึกตัวระลึกว่าเวลานี้เราหายใจเข้าจะออกไว้ให้รู้อยู่ไม่ยอมแพ้มัน ถ้า2 นาทีผ่านไปจิตยังไม่เคลื่อน แล้วก็ตั้งใหม่สัก2 นาที ถ้าบังเอิญอารมณ์เคลื่อนไม่รู้ลมเข้าลมออกจิตเหลือไปก็เริ่มต้นใหม่ จับลมหายใจเข้าใจออกใหม่นี่ขั้นแรกอย่างหยาบนะ อย่างหยาบแค่รู้เข้ารู้ออก ต่อไปถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกมีการคล่องตัวก็จับใหม่ ต้องการรู้ยาวหรือสั้น เวลานี้ให้ใจเข้ายาวหรือสั้น ให้ใจออกยาวหรือสั้นให้รู้อยู่ ถ้าทำได้อย่างนี้ ที่ยังไม่ถึงที่สุดก็ลมหายใจเข้าออกนะ ถ้ารู้ยาวรู้สั้นจะมีการคล่องตัวต่อไปก็จับอารมณ์ตลอด หายใจเข้าถึงหายใจออกรู้ลมเดินเข้าเดินออกหายใจเข้าลมไปถึงไหนเรื่อยไปข้างในนะ หายใจออกลมเคลื่อนมาถึงไหนให้รู้อยู่มันรู้จริงๆนะไม่ใช่ไม่รู้นะ พอจับลมเข้าลมออกได้ตามความต้องการให้หายใจเข้าตั้งแต่จมูกปลายจมูกกระทบเข้าไปถึงคอถึงหน้าอกถึงศูนย์ต้นเหนือสะดือ เวลาอมลมออกกระทบเหนือสะดือเรื่อยขึ้นมาที่อกถึงปลายจมูกอันนี้เราทราบ อย่างนี้ถือว่าอานาปานสติกรรมฐานเริ่มจะพร้อมเพรียง เริ่มพร้อมใช่ไหม ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่าใช้เวลาพอควร ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนึกรู้ทั้งลมเข้าออกเรื่อยๆเข้าไปถ้าบังเอิญจิตรำคาญ มีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ก็ต้องเลิกอย่าฝืน ในเวลานี้แนะนำเรื่องอานาปานสติก็ไม่มีคำภาวนา อนุญาตโยมพุทธบริษัททุกคนเชื่องกับคำภาวนา ถ้าจะถามว่าจะใช้ภาวนาร่วมด้วยมาได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ ถ้าใช้ภาวนาร่วมด้วยอย่าทิ้งลมหายใจเขาออกแต่ความจริงจะเป็นกรรมฐานกองไหนก็ตาม ในมหาสติปัฏฐานสูตรก็ตามในกรรมฐาน40ก็ตามและกรรมฐานปลีกย่อยก็ตามต้องไม่ทิ้งอานาปานสติ ลมหายใจเขาออกนี่เป็นกรรมฐานใหญ่คุมกรรมฐานทั้งหมด กรรมฐานทุกกองจะเป็นฌานสมาบัติได้จะทรงสมาธิได้เพราะลมหายใจเขาออกควบคุม จึงขอทุกคนอย่าทิ้งลมหายใจเขาออกนี่ตอนต้นนะ ถ้าเรารู้ลมเข้าลมออกได้ ลมเข้ายาวหรือสั้นรู้ได้ออกยาวหรือสั้นรู้ได้ ต่อไปก็ใช้เวลาน้อยๆนึกจับถึงอารมณ์ลมที่ผ่านจากจมูกถึงคอ ถึงหน้าอกถึงศูนย์เหนือสะดือลมเข้า ลมออกผ่านศูนย์เหนือสะดือถึงอกถึงจมูกเป็นต้นเราทราบ ที่แรกมันจะทราบระยะเวลาสั้นๆมันก็เคลื่อนไปก็ไม่เป็นไร ฝึกบ่อยๆไม่ช้าก็มีอาการชิน อย่างนี้ถือว่ามีการทรงตัวดีในอานาปานสติกรรมฐาน ในอานาปานสติกรรมฐานนี้ท่านไม่แนะนำเรื่องฌาน แต่ขอแนะนำไว้สักนิดหนึ่ง เพราะว่าบางทีหลายคนเข้าถึง ในบรรดาญาโยมพุทธบริษัท กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนะตามที่กล่าวแล้วเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าจะภาวนาด้วยนี่ไม่ห้าม ถ้าบังเอิญจิตละเอียดลง มีสมาธิเริ่มสูงขึ้นจิตเริ่มเป็นสุข พอจิตเริ่มเป็นสุขจะมีปีติคือความอิ่มใจเกิดขึ้นในตอนนี้ท่านเรียกว่าเรียกว่าอุปจารสมาธิ ตอนที่จิตมีอุปจารสมาธิเกิดขึ้นจะเป็นกองไหนก็ตามต้องมีสภาพเหมือนกัน ก็จะมีภาพปรากฏบางคนเห็นเป็นแสงเป็นสีสีเขียวขาวแดงเหลืองก็ตาม บางคนยังเห็นเป็นภาพเทวดาบ้างภาพวิมานบ้าง ที่เห็นอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าทิพยคุยาน ถือว่าเป็นนิมิตปรากฏว่าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ เพราะว่าถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิจิตเริ่มเป็นทิพย์ ตอนนี้บางท่านหูได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ บางท่านจิตเห็นภาพที่เป็นทิพย์ คือความว่าหูได้ยินเสียงก็ตามจิตเห็นภาพก็ตามจงอย่าถือเอาภาพนั้นเสียงนั้น เมื่อภาพจะมาแสงสีจะมาก็เชิญมาตามชอบใจเราก็ไม่กลุ้มเราก็ไม่ไล่ เมื่อภาพแสงสีจะหายไปเราก็ไม่กังวลไม่สนใจต้องเป็นอย่างนี้นะ สนใจอย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุขอันนี้ถึงจะถูก นี่ยังไม่จบนะ ในตอนนี้ถ้าเรียกว่าสมถะภาวนานะรู้ลมหายใจเข้าออกนะ ในมหาสติปัฏฐานสูตรท่านสอนต้องสมถะวิปัสสนา ตอนต่อไปก็เป็นวิปัสสนาภาวนาในช่วงเดียวกัน คือว่าในขณะที่รู้ลมหายใจเข้าก็ดีรู้ลมหายใจออกก็ดีจิตเริ่มเป็นสุขจิตเริ่มสะดวก ตอนนั้นจิตเริ่มเป็นสมาธิ เมื่อจิตเริ่มเป็นสมาธิปัญญาก็เกิด จิตสบายเมื่อจิตสบายปัญญาก็เกิดก็ต้องใช้ปัญญา หมวดนี้เป็นหมวดกายานุปัสสนาท่านบอกว่าให้พิจารณาเห็นกายในกายพิจารณากายในกายบ้าง ภายกายภายในบ้างพิจารณากายภายนอกบ้างจนพิจารณาทั้งกายภายในกายภายนอกบ้าง จบ กายภายในคือกายของเรา แนะนำก่อนนะ กายภายนอกคือกายคนอื่น เห็นทั้งกายภายในและกายภายนอกเห็นทั้งกายเราและกายคนอื่นเห็นยังไง เห็นกายเราทำแบบไหนก็ต้องไปยืนหน้ากระจก เห็นไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าเห็นอย่างนี้คือเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อม ของกายภายใน เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมของกายภายนอกอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เพราะร่างกายของเราเห็นกายภายใน มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ถ้ามีความเปลี่ยนแปลงคือแก่มอนหน่อยหน่อยจากเด็กเล็กเป็นเด็กใหญ่เขาเรียกแก่แก่ขึ้น จากเด็กใหญ่ที่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แก่ขึ้นมันเดินเข้าไปหาความตาย จากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็แก่ขึ้นไปหาวัยกลางคน แต่ถึงวัยกลางคนก็แก่ลง ทรุดลงใช่ไหมไอ้การร่างกายทรุดลงคนเดินเข้าไปหาความตาย เมื่อมันความเกิดขึ้นมีขึ้นและความเสื่อมมันก็มี สภาพจริงๆร่างกายของเราเป็นอย่างนี้ไม่มีการทรงตัว ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ในเมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงเราคิดว่ามันจะเที่ยงความไม่เที่ยงปรากฏอารมณ์เราก็เป็นทุกข์ ในที่สุดร่างกายก็เป็นอนิจตาสลายตัวไปนี่ร่างกายของเราเราเห็นกายภายใน ต่อไปก็ทรงแนะนำว่าจงเห็นกายภายนอก คิดว่ากายร่างกายคนอื่นก็มีสภาพเช่นเดียวกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกัน มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางเหมือนกันมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกัน นี่มองชาวบ้านไม่มองดูตัวใช่ไหม ดูเฉพาะกายภายนอกคนอื่นเขาเกิดแล้วเขาแก่ก็ป่วยไข้ไม่สบาย ถ้ามีการพลัดพรากจากของรักของใจเขามีความตายในสุดในชาวบ้านเขา ถ้าต่อมาก็มาดูตัวเราต่อไปท่านแนะนำให้ควบดูทั้งเราดูทั้งเขา ดูคนอื่นที่เกิดรุ่นราวคราวเดียวกันนั้นไม่แก่ไปเยอะแล้วแต่เราไม่เคยเห็นหน้าแก่ใช่ไหม ก็ต้องมามองตัวเราว่าเขากับเรามีอายุเท่ากันเขาแก่ขนาดไหนเราก็แก่ขนาดนั้น เมื่อความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีอยู่ต่อไปความทุกข์มีไหม เราก็มีความทุกข์ทุกวันความเสื่อมเข้ามาถึงความทุกข์มันมาจากความเสื่อม ความเสื่อมอันดับแรกคือความเสื่อมจากอาหารให้มีไหม มีเลย ความเสื่อมจากอาหารคือว่าการเกิดท่านบอกว่าสัพเพสัตตาหาสิกา สัตว์ทั้งหมดต้องมีอาหารเลี้ยงชีวิต ในเมื่อเกิดขึ้นมาครั้งแรกเรามีความอิ่มจากครรภ์มารดาออกมามันก็อิ่ม อยู่ในท้องหิวเปล่าก็ทราบจำไม่ได้เหมือนกัน ออกมาที่แรกเขาเลี้ยงด้วยน้ำนมมันก็อิ่ม พอน้ำนมสลายตัวไปไม่ช้าก็หิวนี่ความเสื่อมจากอาหารนะ เมื่อความเสื่อมเกิดขึ้นมันก็ทุกข์ กินใหม่ก็อิ่มใหม่ประเดี๋ยวก็เสื่อมใหม่ก็หิวใหม่ก็ทุกข์อีกใช่ไหม รวมความเสื่อมร่างกายความเสื่อมจากอาหารก็มีเสื่อมจากร่างกายก็มีรวมความเสื่อมทุกอย่าง อารมณ์ก็เสื่อมร่างกายก็เสื่อม ในเมื่อความเสื่อมเกิดขึ้นไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็มีอาการเป็นทุกข์ ในเมื่อเราทุกข์ชาวบ้านเขาก็ทุกข์เช่นเดียวกับเราใช่ไหม ต่อไปไม่ช้าก็พังเราพังเขาพังเขาพังแล้วก็พังเหมือนกันที่ต่อมาขั้นสุดท้าย สรุปว่าในเมื่อเห็นว่าความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมก็ดีของร่างกายเราก็ตาม ร่างกายบุคคลอื่นก็ตามเราก็ไม่ควรสนใจ คำว่าไม่สนใจคือไม่สนใจร่างกายของเราด้วย ไม่สนใจร่างกายของคนอื่นด้วยคำว่าไม่สนใจหมายว่าจะไม่ติดใจว่ามันจะทรงชีวิตอยู่ คิดไว้เสมอว่าสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายแน่ ไอ้คำว่าไม่สนใจที่เราไม่กินข้าวกินปลาไม่ได้นี่ผิดนะ คิดว่าร่างกายที่ไม่ช้ามันก็ตายแน่เขาก็ตายเราก็ตาย พระเจ้าเราทรงแนะนำว่าเราจะไม่สนใจในร่างกายภายในและไม่สนใจในร่างกายภายนอก เราจะมีความรู้สึกถึงว่าอาศัยร่างกายชั่วคราว ท่านนี้เคยแนะนำกันไหม คำว่าเราคืออธิสมานกายหรือจิต เข้ามาสิ่งในร่างกายนี้เราจะอาศัยมันชั่วคราวเท่านั้น ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราจะไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดที่ท่านลงท้ายนะ ต่อไปก็ใช้อารมณ์ว่าทุกอย่างในโลกหนึ่งแต่อนิจจังไม่เที่ยงเหมือนกันหมด สองทุกขังในเมื่อมันไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันหมด ถามอนัตตาก็พังสลายตัวเหมือนกันหมด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาเราก็ไม่ต้องการอะไรทั้งหมด คำว่าไม่ต้องการอะไรทั้งหมดนี่เป็นอารมณ์พระอรหันต์เห็นไหม ฉะนั้นทุกบับทุกตอนในมหาสติปัฏฐานสูตรพระเจ้าทรงสอนพระอรหันต์ทั้งหมด จำได้ไหม จำได้ไหม ขอย้อนเวลาเหลืออีกประมาณ 5-4 นาทีกว่า หรือ4 นาทีนะ เวลาที่สี่นี้ก็ขอย้อนอันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทยึดอารมณ์พระโสดาบันไว้ก่อนที่ท่านเตือนมานะ แต่ก่อนจะแนะนำมหาสติปัฏฐานสูตรจะเมามหาสติปัฏฐานสูตรเกินไป ถ้าเมาเกินไปผลไม่ถึงเนี่ยมันจะลงอบายภูมิได้ เพราะมหาสติปัฏฐานสูตรนี่มุ่งเฉพาะอนาคามีและพระอรหันต์สูงมากใช่ไหม ถ้าเราก้าวไม่ถึงถ้าพลาดต้องลงอบายภูมิอันดับแรกยึดอารมณ์โสดาบันไว้ก่อน พระโสดาบันก็คือหนึ่งไม่ลืมความตาย สองเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ สามมีกรรมบถ10ครบถ้วนพยายามประคองใจไว้ ต่อมาเข้ามหาสติปัฏฐานสูตรในขั้นต้นเป็นสมถะภาวนา คือรับรู้ลมหายใจเขาออกเฉพาะเวลาเราฝึกน้อยๆนะ ถ้าคล่องตัวจริงๆนะมันได้ทั้งวันมันเป็นเองเป็นฌานนะถ้าเป็นฌานรู้ทั้งวันมันรู้เองไม่ต้องบังคับมัน อันดับแรกก็ใช้เวลาน้อยๆหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกนี่อันดับต้นอย่างหยาบ ต่อไปตอนกลางหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ใช้เวลาน้อยๆต่อไปขั้นสุดท้ายให้ใจเข้าจากจมูกถึงศูนย์เหนือสะดือนี่รู้ตลอด รู้ลมกระทบ ลมไหลออกจากศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกถึงจมูกจะรู้ตลอด อันนี้เป็นขั้นสุดท้ายของ